ยายเต็ม
เฮ้ย
กาเต้
มาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออ
เอา โอ้ยสายของขาแล้วขาดแท้
โอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ตัวนี้มาทำถึงเอ้ยมันที่ขาดได้ไหม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอา
อาบน้ำเสร็จใส่ชุดนะคะ จะสำเร็จไหม จะสำเร็จไหมถอยหลังไปแล้ว
แท้มาพี่มันจะสอดแท้มาพี่ไหม
ถอยหลังไปแล้ว
มาอยู่เป็นหมู่เล็กน้อยมั้ง เอา
ไม่เชื่อ
เออโอ้ย พาไปเที่ยวหน่อยไหมไปบ่
หมุนไปแล้ว หมุนหมุนหาช่องทางขาหลังเนาะ
เอ๊ะ
ไม่แน่
เอา
เออ ขาหลังนี่เร็วอีหลี พุ่นพุ่นใส่ได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ ไม่แน่ เออ ปากแตกโดยไม่รู้ตัว
เอ๊ะ พาไปเที่ยวหน่อยแม่มันจะค่ำหรอ
นี่นี่ นี่นี่ นี่
ไปบอกไปบอกไปบอก
เพิ่นย่อขาไว้ว่าย่อขาไว้
ไปบอก ไปบอก ไปบอก
โอ้กันได้ใส่ละเอ้า1 ชั่วโมงผ่านไป กับการใส่ชุดให้กับเด็กหญิงหลอด
ต้องใส่ละก็อาบน้ำพอ ไปเรียกค่อยอาบน้ำ กล้วยไม่กินนะเด้อ หางตีกันไปเลย
โอ้ ต้องเร็วต้องไว
ว่าจะได้พระท่านสอดอะ
ต้องเร็วต้องไว ต้องให้เร็วให้ไว
ไป ไป ก้มไป นั่น อย่าเล่นน้ำยาพอ เอาเว้ย
เอ้ยกองหยะกองหยะนั่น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 
เออ ไป มาตามเขา
นั่น
ถึงมา
พูดดีๆได้เนาะ มาลุ้นกันต่อ
เอา แค่ละ
พูนเดสายเยินลงไปแล้ว
รถใหญ่มากตามบอก
ตายตายถอยถอย
ไปเออ
เจ๊
โอ้ย คนสิสอดมือกับอะไรเว้ย เอ้า
โอ
ไม่ต้องใส่เลย
้ยเนาะ นี่นี่มีแถมอีก พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะดำไปนั่น นั่น เออบ่ได้ไปใส่มาใส่ดอกมือนี่ นี่ ไอ้เนี่ย ว้า เป็นไงล่ะโดนลูกเตะ
กินหญ้ามันนอนเต็มเนี่ย
เออ ตัวป่วนนี่ มาหาใบข้าวเร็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 ว
แพ้แพ้แพ้ แพ้มานี่เร็วเร็ว กาแฟ มามา อันตัวไปเล่นไปบ่เล่นไปเล่นยังสิหาพี่ว่าใส่สิเฮา มารอน้องไว้บ่ใส่จุกัน
อืม อืม อืม
แพ้แพ้มามา
อืมอืม เออ อืม อืมหัวซักหัวขมแล้วบัดนี้เอ้า นอนขัดแหละ บ่มีได้ใส่ดอกพุ่นนอนขัดแล้ว โอ้ย <coughs> มันจะเกินปุยไหม เออ เอ้ยเนาะพุ่น อืมอืม
กาแฟกาแฟมามามา มาเล่นน้ำน้องเร็วเร็วพอใส่จุกันเร็วเอา
มีการหลอกล่ออีกนะ มีการหลอกล่ออีกนะ
ถอยหน้าถอยหลังให้ยังก่อน เออ กาแฟอุ้ย มาพี่ น้ำพ่อให้มารอน้องไว้ให้พ่อเลยเอ้ยกินกัน
<laughs>
เอ้ย กินยานะแม่หน่อยแม่แม่กินยาไหม ใส่ชุดบริษัทได้ไง นายเด็กหน่อยเด้ เอาขนมมาหลอดเด็กหน่อยนะ
ตัวบ่ทันได้แห้ง ตัวบ่ทันแห้งก็เลยบ่ฮู้อยู่ คันอยู่
กวนเขากินหญ้าดิ โอ
ฮู้อีก้
ยเอา
ฮู้อีกว่าพ่อสิไปทางนั้น
เด็ก เออ ตัวน่ะตาย เอา กวนเขาจะกินหญ้าเว้ย
เฮ้ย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 
เอา
เฮ้ยเอาเออนั่นเอาไปใส่เองโลดนี่
เฮ้ย
ถ้าเอาไปแล้ว เสียคาเต้
โอ้ยแล้วก็ได้ถึงเลย
คาเต้ไปยายเต็ม
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
คาเต้
เอาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออ
เอา โอ้ยสายของขาแล้วขาดแท้
โอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไป
เบิ่ง เบิ่ง
ตัวนี้มาทำถึงเอ้ยมันที่ขาดได้ไหม เอา
บ่ได้ใส่ดอกขาดแท้แน่นอน อุ้ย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 
ใส่ให้บ่ต้องใส่เอง คนเขา
นี่นี่ นี่ อย่ามายุ่ง <laughs> สิใส่เองอย่ามายุ่ง อุ้ยเนาะ
มานี่เลย เอา มันจะขาดได้ไหม เอาเร็วเร็วจะได้พาไปยังไหม
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ว่างเลย
ศึกแย่งชุดอีกนอนเต็งไว้อีก เยอะ
ไปอันนี้พระท่านนี่มัดเลย
มันกระโพดกระโพดเด้เนาะ
เอาไม่ต้องเล่น เขาจะได้พาไปย่างไหน
ถ้าใส่ชุดนี่ก็เป็นชั่วโมงละ
พ่อสวยเลยแล้วพ่อสวยเอ้ย นิ่งได้แล้ว สวยแล้ว
<laughs> สิดึงหยังนั่นหลอด <laughs> โอ้ย เจอเจอเจอเออเออ
ตัวนี้พ่อท่านได้แก่ตัวนี้
เจอเจอ
แก่มันมาตาย
โอ้เหนื่อยแล้วหมดฤทธิ์แล้ว
นายคนบริ
เมื่อยทั้งคนทั้งสั่ง
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
เอาเร็วเอาเร็ว
กินก็กินไปยังน้ำ
กระปูดกระโพบักฟักบักโม่ กว่าจะสงบนิ่งได้ เล่นเอาพ่อเหนื่อยเลยนะ สุดยอด
นั่งไป นับบอก
สุดยอดสุดยอด กว่าจะใส่ได้ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่บ๊ายบายภารกิจเสร็จใส่ชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินกัน